สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นี่แก้วเองเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้นะคะพี่แก้วก็จะมารีวิวนะคะ ดาบพิฆาตอสูรนะคะทุกคน ก็ถือว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในต่อไปนี้จะเป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ แต่ว่ายังไม่ได้แจ้งนะว่าเมื่อไหร่นะ ฉะนั้นทุกคนห้ามพลาดนะผม แต่เราไปดูของกันดีกว่าว่าหน้าตามันเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยครับ แสดงชิ้นแรกเลยนะครับทุกคนก็นี่เลยครับผมเป็นทันจิโร่ครับผมมันเป็นเวอร์ชั่นที่พิเศษมากทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่ดาบนะเห็นไหมว่ามันคืออะไร มันคือร่มนะทุกคนนี่พี่แก้วให้ดูแค่นี้นะทุกคน เพราะว่าพี่แก้วจะไม่กางให้ดูนะครับมันมีประโยชน์มากใช้ได้ทั้งตอนหน้าร้อนนะผมแล้วก็หน้าฝนนะหน้าหนาวคงไม่ได้ใช้ทุกคน แต่ถ้าหิมะตกก็ใช้ได้นะเวอร์ชันนี้คือ สุดยอดนะครับผมเพราะว่ามันสารพัดประโยชน์ไม่ใช่เล่นอย่างเดียวทุกคนมันเป็นร่มนะครับ ที่สำคัญนะครับตัววัสดุนี้ทำมาจากเหล็กนะทุกคนไม่ใช่ไก่กาพลาสติกอะไรเล่นะมันคือเหล็กนะคะมันมีน้ำหนักมากทุกคนแล้วก็ใช้ได้จริงนะอยากรู้เป็นยังไงใครได้ไปก็ถ่ายรูปส่งมาบ้างแล้วกันเนาะพี่แก้วจะไม่ไอ้นี่ให้เนาะแล้วก็มีหูให้ด้วยนะเผื่อเอาไว้แบบสะพายหลังนี้นะทุกคนเต้นเต้นโอเคจบไปแล้วกับชิ้นแรกครับผม และนี่เป็นชิ้นที่2นะครับผมเป็นทันจิโร่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ารอบนี้เป็นในเวอร์ชั่นของดาบนะเห็นไหมมันจะเป็นตัวไฟทุกคนวัสดุนะครับอันนี้ทำจากไม้นะทุกคนมันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะเดี๋ยวพี่แก้วให้ดูเลื่อนยันปลายผม นี่ โอเคเดี๋ยวพี่แก้วจะชักให้ดูนะอันนี้นะจะชักให้ดู คือมันมีน้ำหนักนะ ซื้อมาเจ โนตาเม โอเคดูลายแค่นี้เนาะเพราะว่าใครได้ไปก็เอามารีวิวพี่แก้วบ้างแล้วกันนะผมเพราะว่าพี่พื้นที่จำกัดนะชักได้ไม่ยาวนะผมแต่มันค่อนข้างยาวเนาะโอเค อ่ะ นี่นะครับผมเป็นของทันจิโร่เวอร์ชันไฟนะครับอันนี้เป็นดาบเลยนะทุกคนไม่ใช่ล่มนะ ไปทะเดมและนี่เป็นเวอร์ชั่นของเซ็นอิตสึทุกคนใครชอบเซ็นอิตสึนะเราก็มีจัดให้นะครับผมตัววัสดุคือเหมือนกับตัวของทันจิโร่เมื่อสักครู่เลยนะมันจะทำจากไม้นะผมไม่ใช่พลาสติกนะอันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของมันเท่าที่เห็นอย่างนี้เนาะนี่ แล้วก็ด้ามของเขานะปอกเขาเรียกปอกเนาะปอกของเขาจะเป็นสีขาวนะคะผมอย่างนี้ ทะเดม มาแก้วจะชักให้ดูนะผมชักอีกแล้วนะผม นี่ เท่นะครับทำเป็นเล่นไป นี่มันทำจากไม้ทุกคน มันมีน้ำหนักนะเอาจริงๆมันไม่ใช่พลาสติกไก่กานะผมราคาก็ไม่ใช่ไก่กานะทุกคน รอบนี้อาจจะเป็นกิจกรรมที่โหดนิดนึงนะครับผมก็สำหรับรางวัลพวกนี้เนาะโอเคก็เป็นบรรดานะผมดาบนะคะเท่ากับว่ามีดาบ2เล่มนะเรียก2เล่ม2ด้ามเนาะแล้วก็มีเป็นร่มนะผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะทุกคนอะจึกอะจึกอะจึกอย่างนี้นะครับผม ส่วนความยาวนะคะทุกคนทั้ง3ด้ามนี้เนาะความยาวอยู่ประมาณนะ ด้ามละ1เมตรนะทุกคนประมาณ1เมตรนะคะผมโดยประมาณเนาะแล้วซึ่งถ้าถือนานๆพี่ว่ามีเมื่อยว่ะเพราะพี่ถือมาพี่โคตรเมื่อยเลย3อันนะ <laughs> โอเคประมาณ1เมตรนะผมมันเลยชักได้ให้ไม่สุดนะผมเพราะไม่ได้ยืนนะและนี่ก็เป็น ทันจิโร่ในเวอร์ชั่นของฟิกเกอร์นะทุกคนซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าพี่แก้วอมพงำมานานมากนะอยากจะจัดนานมากแต่ว่าไม่มีโอกาสเลยนะซึ่งตัวนี้นะผมราคาจะค่อนข้างสูงกว่าดาบเนาะอันนี้ก็เลยจะมีแค่ตัวเดียวนะทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะมันเป็นเวอร์ชันนี้นะจริงๆคือเก็บมาอมพงำมานานมากเลยทุกคนเพราะว่ากะว่าจะรอให้ได้ของเกี่ยวกับเรื่องดาบพิฆาตอสูรมาครบก่อนแล้วเราค่อยมาทำกิจกรรมกันสิ่งของพวกนี้นะผมก็อย่าลืมนะครับใครที่ไม่อยากพลาดในกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะย้ำว่าเร็วๆนี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามนี่แก้วเองนะคะแล้วก็ช่อง freedom_es นะผมเดี๋ยวจะขึ้นที่หน้าจอให้เนาะนอกจากของที่เห็นในนี้นะทุกคนก็พี่แก้วก็มีรางวัลอื่นๆนะคะอีกนะแต่แค่ว่าไม่ได้เอาขึ้นมารีวิวเฉยๆนะไม่ได้มีแค่4รางวัลนี้นะครับผมมีมากกว่าที่เห็นรับรองไม่เสียใจแน่นอนครับสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าจะได้แจ้งเตือนในกิจกรรมแล้วเรามารุ้นกันครับผมขอบคุณนะครับ